ว ว้าว น่ากินเจ้าน่ากิน อืม Thai food spicy spicy <laughs> ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจเจ้า ว้าว <laughs> ล้ำเนอะเจ้าล้ำเนอะขยับมาเลย ขยับมาเลย นี่ใกล้ๆเลย <laughs> ใกล้ๆเลย ขอบคุณเนอะขอบคุณเจ้า <laughs> มากินสลัดด้วยกันเจ้าสลัด อืม ปกติก็จะใส่ใส่ ใส่จานเลย ขอบคุณเจ้า คุณคุณภาษาอังกฤษมาจากตุรกี ขอบคุณเจ้า ตุรกี ขอบคุณนะเจ้า ที่ก็จะล่างสลัดกันเนอะ ที่จะกินกับสลัด อืม ตักเลยเจ้า วันนี้ป้าตรีจะตักแล้วสลัดเจ้า
Du, äh, ich habe jetzt gerade den Umsatz gezählt. Brauchst du, brauchst du den genauen Umsatz? Soll ich schreiben, nicht sagen? Oh, okay. Auf WhatsApp schreiben oder E-Mail? Okay, also gut, dann schreibe ich dir jetzt kurz. Ja, bis gleich.
ยำวุ้นเส้นเจ้า ยำวุ้นเส้น
Ciao.
เครื่องนักๆ ใส่ไก่ ไก่เนื้ออกไก่สับเจ้า นี่ มาเจ้า